ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นายบรรจงอ่อนละม้าย เกิดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 บิดา นายทองมั่น อ่อนละม้าย เสียชีวิตแล้วในปีพุทธศักราช 2537 มารดา นางกองแพงอ่อนละม้าย ปัจจุบันอายุ 84 ปี ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ 331/1 ถนนเมืองเก่า ตำบลในเมือง อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ
เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ
ด้านการศึกษาในปีพุทธศักราช 2512 จบชั้นเด็กเล็ก โรงเรียนเทศบาล 2 ในปีพุทธศักราช 2519 จบประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนเทศบาล 2 ในปีพุทธศักราช 2525 จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล ในปีพุทธศักราช 2527 จบปกศสูง เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป วิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา และในปีพุทธศักราช 2529 จบปริญญาตรี เอกสังคมศึกษา วิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา
ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้านการทำงานรับราชการ เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2530 เริ่มบรรจุแต่งตั้งข้าราชการ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 โรงเรียนบ้านซับไซ ถึงปีพุทธศักราช 2534 ต่อมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 3 ระดับ 7 โรงเรียนชุมพลบ้านเพชร สปอ.บำเหน็จณรงค์ ในปีพุทธศักราช 2542 ถึง 2546 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 3 ระดับ 7 โรงเรียนกะพี้ดอนขวางวิทยา สพป.ชัยภูมิเขต 1 และในปีพุทธศักราช 2546 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนฉิมพลีวิทยา แม้ต้องบรรจุข้าราชการในที่กันดารหรือสิ่งอำนวยความสะดวกไม่มากนัก แต่ท่านใช้ความสามารถงานช่าง งานฝีมือ และมีใจรักในความเป็นครู พัฒนาห้องเรียน อาคารสถานที่ จนได้เพื่อนร่วมงาน ได้ใจชาวบ้านในชุมชน และด้วยเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตา อารมณ์สุนทรี จึงถือได้เป็นครูดีขวัญใจศิษย์ ด้านการสมรส ในปีพุทธศักราช 2532 ได้สมรสกับนางอำพร อ่อนละม้าย มีบุตรด้วยกันสองคน 1. นายแพทย์ศรีปกรณ์ อ่อนละม้าย และ 2. นายพัฒนพงษ์ อ่อนละม้าย โดยท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวที่อบอุ่น เอาใจใส่ลูกและภรรยาเป็นอย่างดี ให้ความสำคัญกับกิจกรรมของครอบครัว และไม่ว่าจะทำหน้าที่ใดๆ ท่านไม่เคยละเว้นหรือเลือกปฏิบัติ
จรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการ เป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้าน เอาการเอางานบ่ติด
รวมอายุราชการ 36 ปี 2 เดือน 2 วัน
ครูอยู่บ้านซื่อๆ ได้บ่บุหนอชีวิตครูวัยเกษียณ
รางวัลและความภาคภูมิใจในชีวิตครู มีความสุขที่ศิษย์ประสบความสำเร็จ ครูบรรจงอ่อนละม้าย คอยทำหน้าที่ส่งเสริมและพัฒนาให้ศิษย์ทุกรุ่นมีความรู้ความสามารถ อบรมบ่มเพาะให้ศิษย์ทุกรุ่นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สืบสานคติชนดีๆ และเป็นที่ยอมรับในสังคม คติประจำใจ ผิดเป็นครู
ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์ แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
ครูบรรจงรู้สึกยังไงคะไม่กี่วันจะเกษียณแล้ว
ในความรู้สึกที่จะเกษียณเนี่ยมันรู้สึก ใจหายนะเพราะว่า เราเคยสอนนักเรียน อยู่ๆมันหยุดทำการสอนทันทีทันใดเนี่ยบางทีรู้สึกขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง คือปกติต้องสอนทุกวันมาทุกวันวันไหนที่ไม่ได้สอนรู้สึกจะ มัน เหงาเหงานะครับเหงา มันขาดงานไปอย่างหนึ่งเพราะมันเป็นงานประจำที่เราเคยทำ ก็รู้สึกเสียดายอ่ะเสียดาย แต่เมื่อมันถึงเวลานะครับเขากำหนดมา ให้เราเกษียณเราก็ต้องเกษียณหยุดทำการสอน แต่ใจจริงๆยังคิดถึงอาชีพครูอยู่คิดถึงการสอนอยู่อยากทำการสอนต่อ
แล้วถามว่าถ้าสมมติไม่ได้สอนเนี่ยถ้าไม่ได้สอนคุณครูจะไปทำอะไรคะหลังที่จากเกษียณนี้
คือ หลังเกษียณไปแล้วเนี่ยเราเคยตั้งเป้าหมายไว้เหมือนกันว่าหนึ่งตอนเนี้ย ลูกมีลูกชายอยู่2 คน แต่งงานไปแล้ว แต่ยังไม่สมบูรณ์ก็คือยัง ไม่มีหลานยังไม่มีลูกไม่มีหลานเราก็อยากได้หลาน คำว่าเป็นครูเนี่ยบางทีเราก็นำอาชีพครูเรานี่แหละมาสอน เราเคยสอนลูกเรามีหลานเราก็คงต้องไปสอนหลานต่อ แต่ใช้ความเป็นครูนี่แหละไปสอนลูกๆและหลานต่อ
อ๋อแล้วทีนี้เนาะก็เกษียณแล้วเสียดายเหมือนที่คุณครูว่านะคะ อยากฝากอะไรกับคุณครูรุ่นน้องไหมคะ
เท่าที่ เป็นครูมา36 ปีเนี่ย มันผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะนะครับเคยสอนตั้งแต่โรงเรียนขนาดเล็กกันดารมากอยู่บนเขาในป่า มีอุปสรรคมากมายแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดอ่ะพยายามทำให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จก็มีอยู่เยอะที่ลูกศิษย์ประสบผลสำเร็จเป็นครูบาอาจารย์เป็นนายแพทย์เป็นพยาบาลเป็นนายร้อยทหารเป็นอะไรเยอะแยะ แต่ก็มีบางส่วนนะครับที่เขา อาจจะเดินผิดลู่ผิดทางบ้างมันก็เกิดจากหลายๆส่วน เพราะฉะนั้นหลังจากเกษียณเนี่ยก็อยากฝาก ครูรุ่นน้องๆรุ่นหลังที่จะมารับช่วงต่อเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นห่วงในเรื่องของ คุณภาพชีวิต ของลูกศิษย์ในอนาคตเนี่ย เพราะว่ามันมีสิ่งอะไรหลายๆอย่าง ที่เข้ามาในชีวิตเขาทำให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรม ในการรับรู้ในการเรียนรู้ ครับ เพราะฉะนั้นมันจะไปส่งผลกระทบถึงกับ ชีวิตความเป็นอยู่ของเขา จากการสังเกตเนี่ยรู้สึกพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไป ในทางลบเยอะนะครับ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปความเจริญก้าวหน้าก็เหมือนกับจริงๆโลกของเราใบนี้มันก็เท่าเดิมนั่นแหละกว้างเท่าเดิม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ความเจริญก้าวหน้ามันทำให้เหมือนกับโลกเรากว้างขึ้นทางเดินมันยาวขึ้นสิ่งแวดล้อมมันมากขึ้น ทำให้เด็กอาจจะเลือกทางเดินของเขาผิดๆนะครับไปยังเส้นทางที่มันไม่ค่อยที่จะดูดีเท่าไหร่ เพราะนั้นก็เป็นห่วง เพราะเท่าที่ สัมผัสมาเนี่ย บางส่วนครูบางคนนะครับครูบางท่าน อาจจะ ใส่ใจเฉพาะเด็กที่เขาเก่งๆเพราะเด็กเก่งๆเนี่ยทำให้เขามีชื่อเสียงไปด้วย คือลืมหรือบางทีทิ้งเด็กที่มีปัญหา ทิ้งเด็กที่ เอาตัวไม่ค่อยรอดอ่ะ
อืม
เราจะมองข้ามจุดนั้นไปคือใครที่สอนยากก็ไม่สอนแล้วไม่เอาแล้ว เอา เฉพาะเด็กที่เขาบอกง่ายว่านอนสอนง่าย คนที่ตั้งใจเพราะนั้นเด็กที่ถูกทอดทิ้งก็คือเป็นเด็กที่น่าสงสาร อยากฝากจุดนี้แล้วให้น้องๆช่วยรับหน้าที่ช่วยทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ เราเป็นครูนะเราก็คือ ต้องฝากตรงนี้ด้วยฝาก ช่วยประคับประคองเขาไม่ว่าเขาจะเป็นแบบไหน